ได้เวลากินไอเนี่ยอะไรวะเออ อะไรวะเกี๊ยวเกี๊ยวหรือเปล่า เกี๊ยวหรือเปล่าวะ เออ เอออันเนี้ยแหละไม่รู้อะไรแต่กินอ่ะอร่อย เอาละราดน้ำจิ้มจิ๊กโฉวไปแล้ว ผมใส่จิ๊กโฉวไม่ได้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เราลองแบบจิ๊กโฉวก่อน อันนี้ไส้อะไรวะ แต่มันใหญ่อยู่นะ มันคำเดียวมันได้หรือเปล่าวะ ลองดู ลองดูลองดู อันนี้น่าจะหมูล้วน หมูล้วน ใหญ่อะเนี่ย
นั่นแหละเขาไปแถวแถวแถวร้านนี้บ่อยมากเรียกทักเขาเขาก็ยังทักเขาบอกถามเขาถามว่าจำเขาได้ไหมเขาบอกจำได้เขาบอกเขาอยู่ข้างๆบ้านหมาอยู่ใช่ ใช่ แล้วก็ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ บางทีอ่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมขายดี อร่อยหมูเยอะด้วย ลูกละหกบาทเองอืมร่วงเลย ขอโทษทีมารยาทตามไปหน่อย อร่อยใส่ยิ่งโหก็อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆเกี๊ยวลูกเบิ่ม อืม